OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho นะครับ วันนี้ก็ผมกราฟนะครับเป็นผู้บรรยาย วันนี้ก็เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการล่มสลายของ khaenri'ah นะครับ คือเหตุการณ์การล่มสลายของ khaenri'ah เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์เนี่ยบอกเรามาตั้งแต่แบบเนิ่นนานพอสมควรเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าภาพนี้ก็ถือว่าเป็นภาพแรก ๆ เลยนะ เป็นภาพแรก ๆ ที่ทางตัวเกมเนี่ย spoil ออกมาเลย เพราะว่ามันจะอยู่ในคลิปของน้องลูมีนนะครับ เรียกว่าน้องลูมีนเนาะ ก็คือเป็นคลิปที่ทาง Official เนี่ยปล่อยออกมานะ เป็นการล่มสลายของ khaenri'ah เออ อันนี้ก็จะเป็นการ spoil แบบตั้งแต่แบบเนิ่นๆเลยตั้งนานแล้วนะครับว่าเออเนี่ย khaenri'ah มันมีรูปร่างเป็นอย่างไงนู่นนี่นั่นนะ ก็เป็นภาพที่ต้องเรียกได้ว่าเหล่าผู้คนเนี่ยเข้าใจผิดกันเยอะมากนะในตอนแรกที่ปล่อยออกมาครับ ในตอนที่ผมทำในเรื่องแรกๆเนี่ยจะมีคำถามคำถามหนึ่งถามมาว่า พี่ครับ khaenri'ah เนี่ยใช่เออ Mondstadt หรือเปล่า เออ Stormterror Lair ไม่ผิดนะครับทุกคนจะเข้าใจอย่างนั้นก็ไม่ผิดเพราะว่ามันก็ดูแบบแม่งเหมือนกันมาก เหมือนกันจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเห็นว่ามีมีทรงมีเสา มีอะไรแบบนี้คือตอนนั้นอ่ะทุกคนแบบว่าเข้าใจผิดเยอะมากเออแต่ตอนนี้ก็น่าจะเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะครับนี่ก็เป็นภาพที่ทางตัวเกม spoil มาในช่วงตอนแรกๆเนาะนี่เป็นรูป khaenri'ah ที่ผมใช้ เอ ไอ วาดนะครับ Midjourney นะเป็นภาพ เอ ไอ ที่วาดขึ้นมาโดยทำการใส่คุณลักษณะของ khaenri'ah เข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็ตามนี้ครับ ซึ่งก็ดูค่อนข้างใกล้เคียงมั้งใกล้เคียงความเป็นจริงบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ก็พอให้เราเนี่ยมองภาพออกได้บ้างนะครับ แต่เนี้ยวาดผ่าน Midjourney นะ ไม่ใช่ khaenri'ah จริงๆนะจ๊ะ ให้ทุกคนเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันว่านี่มันไม่ใช่ภาพ khaenri'ah จริงๆ เป็นภาพที่วาดโดย เอ ไอ นะครับ khaenri'ah เนี่ยคืออะไรครับ khaenri'ah เนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่อยู่นอกเหนือจาก เจ็ด ประเทศนะครับ Genshin Impact เนี่ยบอกกับเราเสมอว่าประเทศในเกม Genshin Impact ที่อยู่ในทวีปเทรแวตมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ประเทศนะครับ แต่ในตอนแรกเริ่มเนี่ยตัวเกมไม่ได้บอกนะครับว่าเฮ้ยตั้งแต่ยุคสงคราม Archon War เนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่ เจ็ด ประเทศเท่านั้นที่รอดจากสงคราม Archon War ได้ มันมีประเทศ khaenri'ah ที่ไม่มีพระเจ้าหรือว่าไม่มีเทพเจ้าปกครองอยู่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่รอดมาด้วยเหมือนกันคำถามของเพื่อนๆหลายๆคนที่ถามตามมาคือเขารอดมาได้ยังไงจากสงครามที่อลังการงานสร้างขนาดนั้น ตัวเกมก็ค่อยๆปล่อยเนื้อเรื่องออกมาเรื่อยๆครับ มันจึงทำให้เราค่อนข้างแบบออกเข้าใจแล้วว่าเฮ้ย khaenri'ah เนี่ยถูกปกครองโดยราชวงศ์แบล็กซันนะครับ น่าจะเป็นราชวงศ์ที่น่าจะแข็งแกร่งพอสมควรเลยครับ ก็คือว่าง่ายๆอ่ะราชวงศ์เนี้ยลองให้เพื่อนๆมองภาพมุมกว้างอย่างนี้นะครับเขาสามารถนำพาผู้คนในประเทศของเขาอะครับเจริญรุ่งเรืองได้โดยที่ไม่ต้องมีการพึ่งพาเทพเจ้า ผู้นำราชวงศ์แบล็กซันเนี่ยครับนำพาเหล่าประชาชนของเขารอดพ้นจากหายนะได้ ก็ถือได้ว่าเป็นการ ปกครองประชาชนของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็คือ performance สูงมากเออไม่ต้องมีเทพแล้วไงเดี๋ยวมนุษย์นี่แหละจะใช้ความสามารถของมนุษย์ปกครองกันเองนะครับแล้วเหล่าผู้คนเนี่ยก็ติดตามกษัตริย์ของพวกเขาไปนั่นเองประเทศนี้ก็จะถูกปกครองโดยอีกหนึ่งขั้วอำนาจหนึ่งก็คือเหล่าอัศวินก็แล้วกันอัศวินใน khaenri'ah ตอนนี้จำแนกออกได้สองประเภทครับก็จะมีอัศวินที่เป็นราชองครักษ์ก็แล้วกันก็คือเป็นคนที่อารักขาราชวงศ์แบล็กซันอีกรอบหนึ่งไอ้พวกนี้จะถูกเรียกว่าองครักษ์เดนสเลฟที่เรารู้จักกันเนี่ยก็คือเป็นหัวหน้าขององครักษ์นั่นเองครับดูเท่มากอีกฟากหนึ่งก็จะมีทหารนะครับทหาร khaenri'ah เออเป็นทหารที่แบบว่าแบ่งมียศด้วยนะมีนายพลมีจอมพลมีนู่นนี่นั่นเป็นอัศวินอารมณ์ประมาณนี้ไอ้พวกอัศวินเหล่านี้ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนขับแล้วกันเป็นคนขับของอะไรเป็นคนขับของกันดั้มของเราอ่ะ <laughs> เป็นคนขับของ Rune Golem นั่นเองนี่เป็นคนขับของ Rune Golem นี่นะครับทหารที่มียศสูงๆนะครับจะขับ Rune Golem นะครับตอนนี้เราเข้าใจกันแบบนั้นเออใครที่มียศสูงๆหรือเป็นนายพลหรือเป็นอะไรเนี่ยน่าจะมีอำนาจเพียงพอในการที่จะขับ golem Rune Golem แบบเนี้ยเออเหมือนแม่งขับเยเกอร์อะไรประมาณนั้นน่ะผมเชื่อว่าทหารที่แบบอยู่ระดับล่างเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปควบคุมอะไรพวกนี้นะให้นึกภาพให้มันชัดเจนมากกว่าเดิมก็คือคุณลองนึกภาพถึงอาซีรีส์กันดั้มอะครับอ่าเขาเรียกว่าไงทหารที่มียศขึ้นมาหน่อยเนี่ยจะมีสิทธิ์ขึ้นขับเขาเรียกว่า mobile suit ในกันดั้มเขาจะเรียกว่า mobile suit นะครับเออใครที่เป็นทหารที่มียศขึ้นมาหน่อยก็จะมีโอกาสในการที่จะขับ mobile suit นั่นเองใน khaenri'ah เนี่ยก็อารมณ์เดียวกันนะผมคิดว่าน่าจะมีหลักการเหมือนกันเพราะว่า Rune Golem เนี่ยมันไม่น่าจะมีเยอะขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีผู้ขับที่ทรงอำนาจนะครับผู้ขับที่ทรงอำนาจคือมีพลังมีความสามารถเป็นนักบินที่เต็มไปด้วยความอัจฉริยะนั่นเองครับอ่าก็คือเข้าเข้าไปขับบน Rune Golem นะขับบน mobile suit ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่ามันอยู่เนี่ยค่อนข้างเยอะ อ่าค่อนข้างเยอะเลย ประมาณนั้นนี่ก็จะมีเป็นทหารนะครับอีกแก๊งนึงก็เป็นทหารอย่างที่บอกไปอีกหนึ่งหลักการสำคัญก็คือที่ทำให้ khaenri'ah เจริญรุ่งเรืองได้นะครับก็คือนี่ครับ การเล่นแร่แปรธาตุนั่นเองการเล่นแร่แปรธาตุใน khaenri'ah เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการเล่นแร่แปรธาตุที่สุดยอดมากๆนะครับทำไมมันถึงสุดยอดเพราะว่าความรู้ของ khaenri'ah ที่มีในการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยเรียกได้ว่าก้าวล้ำกว่าทวีปทั้งเจ็ดไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็คือเขาสามารถที่จะใช้การเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยทำสิ่งต่างๆนานาได้อันนี้ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอัลเบโดเนี่ยเคยบอกกับเรานะเคยบอกกับเราว่าก่อนที่เขาจะเดินทางมาถึงมอนสเตดเนี่ยการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยคือไร้ประโยชน์มากๆเอาไว้แค่ซ่อมของอะประมาณนั้นเลยอัลเบโดบอกประมาณนั้นนะครับอัลเบโดบอกว่าหลักความรู้ของการเล่นแร่แปรธาตุในมอนสเตดเนี่ยเอาไว้ซ่อมของเท่านั้นแหละก็คือยังไม่ได้ทำอะไรแบบทำอะไรไม่ค่อยได้อะแต่การมาของอัลเบโดที่ร่ำเรียนวิชาการเล่นแร่แปรธาตุมาจากอาจารย์อาจารย์ไรดอเดอร์ก็เป็นโกนะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ khaenri'ah แน่นอนเพราะนักเล่นแร่แปรธาตุที่ทรงอำนาจอยู่ใน khaenri'ah นั้นเนี่ยจะได้รับฉายาว่าโกเนาะทีนี้เนี่ยพอลูกศิษย์หรือว่าลูกชายของโกเนี่ยเดินทางมาถึงมอนสเตดเนี่ยเขาก็มา เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุให้เมืองมอนสเตดครับทำให้การเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยไปในทิศทางที่ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าการเล่นแร่แปรธาตุใน khaenri'ah เนี่ยคือมันไกลไกลมากๆนะครับไปไกลมากๆแล้ว ดังนั้นเนี่ย khaenri'ah จึงแบบมีอะไรละอ่ะมีทหารนะครับมีการเล่นแร่แปรธาตุมีราชวงศ์ที่แข็งแกร่ง อีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ราชวงศ์นี้ตึงๆ แล้วก็แข็งแกร่งอีกหนึ่งเรื่องก็คืออะไรเพื่อนๆมันคือเทคโนโลยีเกี่ยวกับด้านวิศวกร วิศวกรรมนะครับเทคโนโลยีเกี่ยวกับด้านวิศวกรรม ด้านไหนบ้าง ด้าน mechanic ครับด้าน mechanic เกี่ยวกับกลไกหุ่นยนต์ อันนี้เป็นเรื่องแรกที่เขาเนี่ยเรืองอำนาจมาก อีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าเกิดเราจะคือเราจะทำให้หุ่นยนต์ mechanic ชั้นสูงของกลไกวิศวกรรมชั้นสูงแบบนี้เคลื่อนไหวเนี่ยมันจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ก็คือ วิศวกรรมทางด้านพลังงาน มีการขับเคลื่อนของหุ่นยนต์ที่ดีแล้วเนี่ยมันจะต้องมีพลังที่ใช้ในการขับเคลื่อนด้วย นั่นเองนะครับก็คือด้านวิศวกรรมเนี่ยก็จะแบ่งแยกออกไปอีก สอง เรื่องหลักๆ สี่ เรื่องนี้ทำให้ khaenri'ah เนี่ยเจริญรุ่งเรืองมาก แล้วก็ทำให้เราไม่สงสัยแล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม khaenri'ah เนี่ยถึงเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สามารถอยู่รอดได้ในสงคราม Archon War แล้วทำไมล่ะทำไมประเทศที่ดูยิ่งใหญ่แบบขนาดนี้มันถึงล่มสลาย เบาะแสแรกที่ทางตัวเกมปล่อยออกมาเกี่ยวกับการล่มสลายของ khaenri'ah เนี่ยจะถูกพูดเอาไว้ใน Artifact Pale Flame ซึ่งเป็นหน้ากากนะครับพูดถึงเรื่องราวของ Jester อันดับหนึ่งแห่งฟาทุยนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ในเมื่อเลือดของเพื่อนร่วมชาติที่เปื้อนอยู่ไม่สามารถล้างออกได้ มันจึงกลายมาเป็น Jester ผู้เยาะเย้ยชะตากรรม ในเมื่อความสามารถของฉันเนี่ยเทียบไม่ได้กับนักปราชญ์จึงไม่ได้รับความโปรดปรานจากราชาองค์ที่แล้ว และยังไม่สามารถหยุดยั้งพวกเขาไม่ให้อ้าแขนรับความบาปทำให้เทพเจ้าต้องพิโรธทำให้เกิดการทำลายล้างอย่างบ้าคลั่ง และความโง่เขลาจนต้องกลายมาเป็นฟาทุยที่คอยรับใช้พระองค์ ผู้ซึ่งเข้าใจความเจ็บปวดของฉัน ฉันคือปีเอโรผู้มีฉายาว่าเจสเตอร์ จงฟังฉันให้ดี สหายฟาทุยที่ภาคภูมิใจ จงให้หัวใจของพวกเจ้าเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความเหน็บหนาว เราทุกคนต่างได้ประจักษ์ถึงความไร้ความหมายและความเย็นชาของกฎของโลกใบนี้แล้ว ดังนั้นจงสวมหน้ากากที่หัวเราะเยาะโลกใบนี้เอาไว้ แล้วไปบัญญัติกฎแห่งสวรรค์ใหม่กันเถอะ นี่เป็นเบาะแสแรกครับ เบาะแสแรกที่ทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์ได้นะครับว่าสาเหตุที่ khaenri'ah ล่มสลายนั้นมันเป็นเพราะอะไรก็คือตรงนี้ครับ ตัวของเจสเตอร์เนี่ยเป็นคนที่อยู่ใน khaenri'ah ในตอนนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะหยุดยั้งให้แบบเหล่านักปราชญ์กับกษัตริย์ของเขาเนี่ยอ้าแขนรับความบาปได้ ตอนแรกเนี่ยเรายังสงสัยอยู่นะครับว่าความบาปมันคืออะไรอ่าในตอนนี้นะเบาะแสแรกตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าความบาปคืออะไร อันนี้เป็นเบาะแสแรก เราเบาะแสแรกคืออ้าแขนรับความบาป เบาะแสที่สองเนี่ยคือแหล่งพลังงานของ khaenri'ah เมื่อกี้ผมเห็นคอมเมนต์ถามนะครับว่าแหล่งพลังงานของ khaenri'ah มาจากไหน คือเราอะสงสัยกันมานานตั้งแต่แรก ๆ เลยครับว่า khaenri'ah ไปเอาแหล่งพลังงานมาจากไหน เนี่ยเป็นคำถามที่ทุกคนสงสัยมากๆ ซึ่งเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเกมมันเพิ่งมาบอกเอาเมื่อ patch สามจุดหก นี้เอง นี่คือเบาะแสของแหล่งที่มาของพลังงานที่ชาว khaenri'ah มันเอามาใช้ครับ อ่า เพิ่งเปิดเผย ซึ่งเราจะได้พบเบาะแสเหล่านี้ในทะเลทรายอันกว้างใหญ่แห่งนี้นั่นเองครับ อ่า ผ่านบันทึกต่างๆ นานา ซึ่งผมพยายามรวบรวมมาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปวิ่งหาแล้วนะ รวบรวมมาให้ละ <laughs> นะฮะรวบรวมมาให้แล้วก็จะมีบันทึกด้วยกันทั้งหมดประมาณ ห้าหก อัน สอง สี่ หก อันนะครับก็จะมีบันทึกโครงการโทรมๆบันทึกโครงการวิศวกรรมโบราณจดหมายที่ใครบางคนทิ้งไว้บันทึกของใครบางคนหนึ่ง สองเศษหน้าบันทึกที่สาบสูญหนึ่ง สองแล้วก็สำเนาที่แปลกประหลาดนะครับอันแรกครับบันทึกโครงการโทรมๆหลังจากเตาหลอมของโรงงานจักรกลราชวงศ์อันนี้มันอ่านว่าเกรนใช่ปะเกรนเด้เออถ้าเกิดผิดขออภัยนะแต่ขอเบื้องต้นไว้ก่อนแล้วกันเอาเป็นเกรนเด้ไปก่อนแล้วกันนะหลังจากที่เตาหลอมของโรงงานจักรกลราชวงศ์เกรนเด้ถูกปิดตัวลงอย่างเป็นทางการที่นี่น่าจะเป็นโรงงานจักรกลแห่งสุดท้ายในอาณาจักรที่ยังคงมีระบบเอโซไซต์อย่างสมบูรณ์ปัญหาด้านประสิทธิภาพของระบบพลังงานที่มีความซับซ้อนสูงยังคงไม่ได้รับการแก้ไขดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่จะได้ผลลัพธ์เช่นนี้ถึงจะเป็นกระบวนการผลิตกลไกอัตโนมัติขนาดเล็กอย่าง field tiller ในปริมาณมากการใช้เตาหลอมในการจ่ายพลังงานก็ยังสะดวกกว่าอยู่ดีไม่ช้าก็เร็วแม้แต่โรงงานแห่งนี้ก็คงถูกปิดตัวลงเหมือนกันเพราะถ้าพูดถึงปัญหาทางด้านเทคนิคมนุษย์ก็จะละเลยเสมอตรงนี้อธิบายเพิ่มเติมให้ฟังในอันนี้ครับอ่ะตรงเนี้ยเราพอเข้าใจละโอเคแหล่งพลังงานที่ khaenri'ah มาใช้เนี่ยมันมีชื่อว่าเอโซไซครับนี่เป็นแหล่งพลังงานที่เอาไปใช้ผลิต field tiller ด้วยนะครับหรือก็คือไอหุ่นไถนานั่นเองนะแต่ตรงนี้ครับทุกคนจะสังเกตแล้วก็ทุกคนน่าจะสงสัยอันนี้ผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะทุกคนจะได้ไปตามผมเนาะทุกคนจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันใช่เหรอพี่เพราะอะไรเพราะว่าแหล่งพลังงานของของตัว Ruin Guard เนี่ยมันคืออะไรมันคือสิ่งที่เรียกว่า Chaos Core นี่พี่นี่ Chaos Core เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าตรงนี้นะครับนี่มันคืออันนี้เนี่ยอันนี้คือแหล่งพลังงานของ Field Tiller นี่มันไม่เห็นใช่เอโซไซเลยแล้วเอโซไซมันมาอย่างไงตรงนี้แหละจะมีการอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังในคลิปนี้โอเคเล่มต่อมาครับบันทึกโครงการวิศวกรรมโบราณจากการประมาณการหลังจากการหลอมในครั้งนี้ความเข้มข้นของเอโซไซจะสูงมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาครับมันใช้พลังงานของเอโซไซเนี่ยคือมันแค่ ไม่ไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใช้พลังเอโซไซเออแต่หลังจากที่แบบมีอะไรบางอย่างเข้ามาเนี่ยมันยังทำให้เอโซไซเนี่ยมีพลังเพิ่มสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แม้จะยังมีความแตกต่างที่น่าเศร้าระหว่างสิ่งเหล่านี้กับแหล่งพลังงานยั่งยืนที่เพิ่งค้นพบแต่หลังจากที่โลหะผสมพลังงานเหล่านี้ก่อตัวเป็น matrix แล้วก็น่าจะเพียงพอที่จะผ่านอุปสรรคทางเทคนิคในการเพิ่มพลังงานที่มีประสิทธิภาพให้กับกลไกเฝ้าระวังขนาดใหญ่ได้ไม่ใช่ว่าข่าวประเสริฐจากสวรรค์แต่เป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ที่เกิดจากสติปัญญาของมนุษย์เท่านั้นหากเราสำรวจเส้นทางนี้ต่อไปสักวันหนึ่งเราอาจจะสามารถสร้างกลไกที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริงตรงนี้แสดงให้เห็นว่า khaenri'ah เนี่ยพยายามพัฒนาพลังงานของพวกเขาเนี่ยมาเสมอเลยก็คือเอโซไซเนี่ยเขาพยายามพัฒนาพลังงานให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดอยู่เสมอนะครับซึ่งไอ บันทึกโครงการวิศวกรรมโบราณเนี่ยน่าจะเป็นโครงการที่ใช้ในการพัฒนา Exocite ให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นนั่นแหละครับเพราะว่าเนื้อหาในในเนี้ยครับมันบอกให้เราฟังว่าเฮ้ยเออมันมีการเพิ่มสูงขึ้นของพลังงาน Exocite นะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าดังนั้นเราจึง assume ได้ว่างั้นแสดงว่าในตอนที่เจอ Exocite แรกๆเนี่ยมันไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แม้จะไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถเอา Exocite มาใช้งานเป็นแหล่งพลังงานได้ได้ได้ดีแล้วนะอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในบันทึกนี้ก็คือตรงนี้ครับเป็นการบอกให้เราฟังอย่างชัดเจนนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยครับเราชาว khaenri'ah เนี่ยครับไม่เคยแบบกวาดตาไปมองเทพเจ้าหรือกวาดตาไปมองพลังของเทพเลยนะครับเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาทำขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบผลงานของเทพมันเป็นผลงานที่มาจากสติปัญญาของมนุษย์เท่านั้นเทพเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเออก็คือไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาสวรรค์นี่ถือว่าเป็นความเย่อหยิ่งหนึ่งอย่างของชาว khaenri'ah นะครับที่พวกเขาเนี่ยยืนการชัดเจนว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการปกครองของสวรรค์อันต่อมาครับจดหมายที่ใครบางคนทิ้งไว้ท่านจอมพลที่เคารพแน่นอนฉันรู้ดีว่าเป็นเพราะล่วงรู้ความลับเหนือสวรรค์มันเลยทำให้เสาหลักทั้งสี่ของอาณาจักรรุ่งเรืองอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอันนี้ครับมีการ spoil เนื้อเรื่องให้เราฟังอย่างค่อนข้างชัดเจนครับว่าเนี่ยนะเป็นเพราะว่า khaenri'ah เนี่ยล่วงรู้ความลับของสวรรค์เว้ยมันเลยทำให้เสาหลักทั้งสี่ของอาณาจักรรุ่งเรืองตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอนิดนึงผมทำการเดาเอาไว้แล้วว่าสี่เสาหลักที่คอยประคับประคอง khaenri'ah คืออะไรมีราชวงศ์มีการเล่นแร่แปรธาตุมีทหารแล้วก็มีวิทยาศาสตร์ประมาณนี้ประมาณนี้สี่เรื่องที่เดาไว้นะครับเพราะว่าล่วงรู้ความลับของสวรรค์มันจึงทำให้สี่เสาหลักของอาณาจักรเนี่ยรุ่งเรืองได้นะครับแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นนะครับในด้านของเทคนิคเนี่ยก็ยากที่จะเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบตรงนี้อธิบายให้เข้าใจสั้นๆก็คือถึงแม้ว่าจะรู้ความลับของสวรรค์แล้วก็เอามาพัฒนาสี่เสาหลักของอาณาจักรได้แล้วเนี่ยแต่ความรู้เหล่านั้นน่ะมันก็ไม่สมบูรณ์แบบว่าง่ายๆก็คือมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้เพื่อนๆนะครับตรงนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจนะมันไม่สามารถที่จะควบคุมพลังนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทวยเทพไว้ใจไม่ได้ปีศาจร้ายคาดเดาไม่ได้หากจะมีสิ่งใดที่สามารถเปิดมุมหนึ่งของโลกที่ไร้จิตวิญญาณนี้ได้ก็มีแต่เจตจำนงของมนุษย์อย่างเราเท่านั้นตรงนี้คืออะไรครับอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายๆก็คือเขาบอกว่าทวยเทพไม่น่าไว้วางใจปีศาจร้ายคาดเดาไม่ได้ตรงนี้นะถ้าให้ผมวิเคราะห์คือพลังของทวยเทพไว้ใจไม่ได้ปีศาจร้ายก็คาดเดาไม่ได้ถึงแม้ว่าปีศาจร้ายจะมานำเสนอพลังให้เขาเนี่ยก็มันก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้อยู่ดีเราไม่รู้ว่าเจตจำนงในการที่ปีศาจเนี่ยอยู่ดีๆก็เอาความช่วยเหลือเข้ามาช่วยเนี่ยเขาต้องการอะไรถูกไหมเหมือนกับไอเรียกว่าอะไรดีเหมือนกับไอ้ก้อนคริสตัลหรือว่าเจ้านั่นน่ะไอ้ความบาปนั่นน่ะอยู่ดีๆมันจะมาช่วยเราทำไมมันล้วนแล้วแต่จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเท่านั้นแหละตรงเนี้ยถ้าเกิดได้ผมตีความก็คือไอ้หมอเนี่ยมันรู้ไว้ว่าแบบเฮ้ยทวยเทพอะไม่น่าไว้วางใจปีศาจร้ายก็คาดเดาไม่ได้นะแต่หากจะมีอะไรก็ตามแต่ที่สามารถไว้ใจได้มากที่สุดอ่ะมันก็คือเจตจำนงของมนุษย์อย่างเราเท่านั้นด้วยเหตุเนี้ยฉันจึงอยากทูลวิงวอนต่อองค์ราชาอนุญาตให้เราเก็บกลไกบางส่วนที่สร้างตามมาตรฐานเดิมไว้ภายใต้อาณัติของท่านบางทีมันอาจจุดประกายด้านเทคโนโลยีให้กับคนรุ่นหลังที่อุทิศตนเพื่อศึกษาก็เป็นได้ตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้าง support กับคำพูดที่ผมพูดเมื่อกี้ khaenri'ah ครับไปพบเจอพลังบางอย่างแล้วก็ ปรับเปลี่ยนการใช้พลังงานแบบเดิมเว้ยตอนแรกเนี่ยใช้ Exocite แต่ Exocite ทุกคนจะเห็นนะครับว่าพลังอ่ะมันให้ไม่มากประสิทธิภาพมันไม่พอดังนั้นเนี่ยน่าจะไปเจอพลังอีกแบบหนึ่งเขาจึงเริ่มที่จะเปลี่ยนละนะครับเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานที่พวกเขาใช้กันอยู่แล้วนะครับไปไปเป็นอย่างอื่นแทนแต่ไอคนเนี้ยครับไอคนเนี้ยมันบอกว่าเฮ้ยไอพลังที่ไปเจอมาใหม่เนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเขาจึงทูลวิงวอนต่อองค์ราชาให้เก็บการสร้างแบบเดิมเอาไว้การสร้างพลังงานแบบเดิมเนี่ยเก็บเอาไว้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดูไว้ใจได้มากกว่าทีนี้มาถึงบันทึกของใครบางคนหนึ่งครับเห็นได้ชัดว่าพวกผู้อาวุโสของกลุ่มว่ามอาวามตินิยมเนี่ยปิดบังบางอย่างเอาไว้ครั้งนี้ฉันเดินทางไปกับทีมสำรวจที่มาจากป่าฝนแล้วก็สามารถไขข้อสงสัยตลอดหลายปีของฉันได้ในที่สุดอาณาจักรนี้ไม่ได้เป็นของสายเลือด khaenri'ah อย่างเราแต่เป็นดินแดนเกิดของมนุษยชาติก็คือไม่ใช่ดินแดนของชาว khaenri'ah อย่างเดียวเท่านั้นแต่เป็นของมนุษย์ทั้งหมดบรรพบุรุษของฉันฮาดูราผู้ยึดมั่นในคติพจน์ดังกล่าวและไม่อาจทนเห็นผู้คนพบจุดจบอันน่าเศร้าได้กับถูกตีตาจากการตัดสินที่อยุติธรรมตอนนี้ฉันเข้าใจดีแล้วบางทีอาจจะเป็นจริงอย่างที่ว่าบันทึกที่เขียนไว้ก็ได้พวกเราจะสามารถหาพลังวิวัฒนาการที่มีอยู่เหนือกว่าเหวลึกได้อันนี้เป็นเรื่องราวหลังจากที่ khaenri'ah ล่มสลายแล้วฮาดูราเนี่ยก็คือเป็นคนที่พาเหล่าผู้คนที่อยู่ใน khaenri'ah เนี่ยขึ้นกันดั้มขึ้นมาขึ้นรูนโกเลมอ่ะแล้วก็หนีมาประมาณนั้นไอคนที่มาพูดในบันทึกเนี่ยครับมันเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะเออรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนรุ่นอะไรก็แล้วแต่ละเป็นรุ่นนั้นครับพวกเขาเนี่ยที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนเนี่ยมีความเข้าใจแล้วครับว่าเฮ้ยมันมีการวิวัฒนาการที่เหวลึกเนี่ยมอบให้กับบรรพบุรุษของเขาหรือเปล่าแต่ในบันทึกก็มีเขียนเอาไว้ครับว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีพลังที่สามารถวิวัฒนาการที่แบบอยู่เหนือกว่ามนุษย์ได้เอ้ยอยู่เหนือกว่าสิ่งที่หุบเหวอะมอบให้ว่าง่ายๆอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเร็วๆก็คือในอดีตครับอบิสมอบพลังให้กับ khaenri'ah ก็แล้วกันนะครับแล้วก็มีการมอบเกี่ยวกับเรื่องการวิวัฒนาการมาให้มนุษย์ด้วยไอการวิวัฒนาการน่ะก็ทุกคนไม่ต้องไปหาไกลครับมันคือการการกลายเป็นอบิสนั่นแหละก็คือกลายเป็นในพวกเนี้ยนะครับกลายเป็นในพวกนี้อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นปะนี่คือการวิวัฒนาการของพวกมันเว้ยเนี่ยเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรียกว่าการวิวัฒนาการของพวกมันเว้ยแต่รุ่นลูกรุ่นหลานของชาว khaenri'ah เนี่ยบอกว่าบางทีมันน่าจะมีพลังที่สามารถแบบวิวัฒนาการมนุษย์เนี่ยที่เหนือกว่าเหวได้ที่เหนือกว่าอบิสอะว่าง่ายเป็นพลังที่สามารถทำให้ให้มนุษย์วิวัฒนาการได้ดีกว่าเหวอะประมาณนั้นเว้ยแต่เนี้ยผมคิดว่ามันเป็นหินที่ทางตัวเกมซ่อนเอาไว้ครับเป็นเบาะแสเนื้อเรื่องแต่บันทึกเนี้ยมันจะแสดงให้เราเห็นนะครับว่ามันมีชาว khaenri'ah ที่นอกเหนือจากเจสเตอร์นอกจากเคยะนอกจากตัวของเดนสเลฟมันมีชาว khaenri'ah คนอื่นรอดชีวิตด้วยอ่ะทีนี้ต่ออันนี้เป็นบันทึกของใครบางคนสองโชคดีที่ได้นักวิชาการเหล่านั้นช่วยไว้ในที่สุดฉันก็พบที่มาของข่าวประเสริฐที่ดังก้องอยู่ในหูของฉันมาหลายวันนักปราชญ์แขนเดียวผู้อวดดีคิดว่าการโกหกเพียงอย่างเดียวจะสามารถกอบกู้โลกได้แต่ฉันกลับนำความจริงมาสู่โลกใบนี้เราต่อสู้กับอำนาจเหนือสวรรค์แต่ถูกปฏิเสธจากกฎของโลกใบนี้และอยู่ภายใต้คำสาปแห่งความอยุติธรรมความผิดพลาดนี้ต้องได้รับการแก้ไข ในฐานะเผ่าที่ไม่ได้รับการยอมรับจากสิ่งมีชีวิตอื่นเราทำได้แค่เลือกทางเดินชีวิตของตัวเองเท่านั้นตรงนี้เป็น hint จากครั้งที่แล้วครับเป็น hint จากครั้งที่แล้วคืออะไร hint จากอันที่แล้วเนี่ยตรงนี้มันบอกว่าเราต่อสู้กับอำนาจเหนือสวรรค์แต่ถูกปฏิเสธจากกฎของโลกใบนี้ตรงนี้ครับมันเป็น hint เนื้อเรื่องที่ไปทำทฤษฎีได้อะบันทึกเนี้ยนะครับแต่ผมเอามานำเสนอให้เพื่อนๆฟังเว้ยอันเนี้ยมันทำทฤษฎีได้เห็นปะมันมีพลังที่เหนือกว่าสวรรค์เว้ยทุกคนอันนี้เพิ่งเปิดเผยพลังควาเลนานะพอเปิดเผยพลังควาเลนาปุ๊บในเบาะแสเนื้อเรื่องมามึงเอาอีกแล้วมีพลังที่เหนือกว่าสวรรค์อีกเหรอพลังอะไรอีกอะไอ้ชายอันนี้ก็เป็น hint น่าสนใจทุกคนลองเอาไปตีความเพิ่มเติมดูนะครับแต่ที่แน่ๆคนที่รู้เบาะแสเนี่ยครับมันเป็นลูกหลานของชาว khaenri'ah เว้ยต่อไปนี่ก็จะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากพลังงานเอโซไซนะครับเศษหน้าบันทึกที่สามศูนย์หนึ่งสิ่งที่เรียกว่าเอโซไซเนี่ยคือตอนแรกเรางงใช่ไหมว่าเอโซไซคืออะไรชาว khaenri'ah เนี่ยใช้เอโซไซเป็นพลังงานในการที่จะแบบจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับไอ้บันทึกนี้แหละครับมันจะเริ่มบอกแล้วว่าเอโซไซคืออะไรเอโซไซที่หลอมมาจากพลังงานธาตุในกระแสพลังนั้นความจริงแล้วแทบจะไม่ต่างอะไรกับพลังงานธาตุเลยและไม่สามารถทำลายหลักการของธาตุได้อย่างแน่นอนเหวลึกสามารถบิดเบือนและสร้างมลทินต่อธาตุแห่งทวยเทพได้ดังนั้นในทางทฤษฎีจึงกล่าวได้ว่ามีระดับสูงกว่าพลังงานธาตุแต่ในความคิดของฉันวิธีการใช้เหวลึกของผู้อาศัยในถ้ำนี้ดูจะล้าหลังไปหน่อยดังนั้นการวิวัฒนาการของพวกเขาจึงดำเนินไปในทิศทางที่ควบคุมไม่ได้แต่นั่นน่ะไม่ได้หมายความว่าจะใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพไม่ได้ตรงนี้อธิบายเพิ่มเติมครับเอโซไซถูกหลอมขึ้นมาจากกระแสพลังธาตุมันจึงมีความคลับคล้ายคลับคาหรือว่ามีความเหมือนกับพลังงานธาตุในทวีปเลยทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับว่าชาว khaenri'ah เนี่ยพยายามตามหาหลักความจริงของโลกนะอย่างตัวของเอนโจทุกคนจำเอนโจได้ใช่ไหมครับในเอนกาโนมิยะเอนโจเนี่ยบอกว่าเออฉันน่ะกำลังมาตามหาว่าต้นกำเนิดแท้ที่จริงแล้วอ่ะสวรรค์น่ะมันก็มาจากที่อื่นเหมือนกันเข้าใจใช่ไหมสวรรค์มาจากที่อื่นเหมือนกันบวกกับเนื้อเรื่องที่อยู่ในปัจจุบันครับมันจึงเท่ากับว่าสวรรค์หรือฟาเนสมันไม่ใช่เจ้าของพลังงานธาตุแต่มันสามารถควบคุมได้มันสามารถที่จะกำหนดความเป็นไปของพลังงานธาตุได้เพราะว่ามันได้รับชัยชนะมังกรมาพอมาชนะมังกรเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ในการที่จะควบคุมพลังงานธาตุได้ดังนั้นครับพลังงานธาตุเนี่ยมันจึงไม่ใช่ของฟาเนสเว้ยการที่จะหยิบเอาพลังงานธาตุมาใช้ได้เนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของชาว khaenri'ah แต่สิ่งที่ชาว khaenri'ah ค่อนข้างเกลียดเนี่ยหรือว่าไม่ชอบก็คืออะไรคือ vision เว้ยก็คือ vision เนี่ยได้รับจากทวยเทพการที่จะใช้พลังงานธาตุในทวีปนี้ได้เนี่ยจำเป็นจะต้องเอา vision เนี่ยมาดึงพลังงานธาตุมาใช้อันนี้เป็นกฎที่สวรรค์สร้างมาซึ่งชาว khaenri'ah เนี่ยไม่ได้เชื่ออะไรแบบนี้ไงมันก็เลย anti อะไรพวกนี้แล้วก็แบบกูจะไม่พึ่งพาเทพคือกูจะไม่พึ่งพาเทพดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อเนี่ยมันก็ไม่พึ่งพาเทพเว้ยแต่คือกูดึงพลังงานจากกระแสธาตุมาเองก็เท่ากับว่าพลังธาตุอ่ะมันไม่ใช่ของมึงไอ้ฟาเนสมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วการที่กูเอาพลังงานธาตุมาใช้ได้เนี่ยมันเป็นความสามารถของกูเองประมาณนี้ไม่ใช่ข่าวประเสริฐจากสวรรค์แต่เป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ที่เกิดจากสติปัญญาของมนุษย์เท่านั้นแม้ไม่ต้องมี vision กูก็ใช้พลังงานธาตุได้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับโอเคทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะดังนั้นเนี่ยเอโซไซก็เลยมีคุณสมบัติคล้ายๆพลังงานธาตุแต่มันไม่ใช่พลังงานธาตุที่มาจากการควบคุมของเทพเป็น มาจากมันสมองของมนุษย์เลย สิ่งที่เรียกว่าเอโซไซต์ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเอโซไซต์เนี่ยหลอมมาจากกระแสพลังงานธาตุตรงๆเลยนะหลอมแล้วก็เข้ามาเตาหลอมได้ยังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่รู้ <laughs> นะครับอ่ะแต่ไอเตาหลอมเนี่ยครับมันอยู่ในราชวงศ์อ่าเกรนเด้นะครับเกรนเด้ซึ่งเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่อยู่ใน khaenri'ah นั่นแหละผมไม่รู้ว่าราชวงศ์นี้ครับอืมมันคืออะไรนะน่าจะมีอธิบายในอนาคตเนาะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ที่แน่ๆเนี่ยพลังเอโซไซต์เนี่ยหลอมมาจากกระแสพลังงานธาตุ khaenri'ah เนี่ยครับทำการรวมเอโซไซต์ผ่านการควบแน่นนะครับจนกลายมาเป็นบล็อกพลังงานลึกลับนะไอ้บล็อกพลังงานเนี้ยเราจะเจอใน quest ตามคำอธิบายที่ทางตัวเกมบอกให้เราฟังเนี่ยบอกว่าบล็อกพลังงานเนี้ยมันเกิดจากการควบแน่นของเอโซไซต์ที่สกัดจากพลังงานธาตุบริสุทธิ์ดูเหมือนจะสามารถใช้เป็นแหล่งพลังงานสำหรับอุปกรณ์พลังงานขนาดใหญ่ได้ตรงนี้คืออะไรรู้ป่ะไอเนี่ย มันเกิดจากการควบแน่นของเอโซไซต์อีกทีหนึ่งนะตอนนี้เอโซไซต์หน้าตาเป็นยังไงอ่ะเรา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 ไม่แน่ใจเออเนี่ยคือเอโซไซต์เนี่ยมันผ่านมันผ่านไอกระบอกอ่า ไอไอไอกระบอกบ้องเนี่ยเฮ้ยกูเรียกว่าบ้องไม่ได้ต้องเรียกว่าท่อ <laughs> ท่อลำเลียงพลังนะครับเอโซไซต์เนี่ยผ่านท่อลำเลียงพลังมาแล้วก็ถูกการหลอมเหลวหลอมขึ้นมาควบแน่นจนจนกลายมาเป็นอันนี้กลายมาเป็นไอ บล็อกพลังงานนี้นะครับก็คือมันควบแน่นมาจนกลายมาเป็นพลังงานนั่นเองดังนั้นหน้าตาที่แท้จริงของมันเป็นยังไงก็อาจจะไม่มีให้เราเห็นเพราะว่ามันเป็นพลังอะเนาะทีนี้แหละครับตัวของไอ้บล็อกพลังงานเนี้ยมันก็เลยกลายมาเป็นพลังงานที่แบบใช้กันแบบแพร่หลายใน khaenri'ah นะครับอ่าใช้กันแบบแพร่หลายใน khaenri'ah เออเห็นไหมเนี่ย khaenri'ah ไปเจอบางอย่างเข้าไอ้บางอย่างก็คือพลังงานนั่นแหละนะผมเรียกมันว่าบางอย่างก็แล้วกันเพราะเรายังไม่เห็นหน้าตาของมันนะครับ อ่าเห็นปะไปเจอบางอย่างเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น อ่า khaenri'ah เอาไอ้วัสดุบางอย่างหรือก็คือแหล่งพลังงานธาตุเนี่ยไปหลอมนะครับก็คือเตาหลอมของโรงงานจักรกลของราชวงศ์เกรนเด้นะครับกลายมาเป็นเอโซไซต์ที่ควบแน่นแล้วอ่าประมาณนี้อันนี้ทุกคนเห็นภาพชัดไหมส่วนเอาเอโซไซต์ไปใช้ทำอะไรไอ้พลังงานที่ว่านั้นน่ะถ้าเกิดอธิบายให้เห็นแบบเป็นภาพชัดเจนมากที่สุดก็คือถูกเอาไปใช้เป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าครับตัวอย่างที่เห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดก็คือคุณจะเห็นนะครับว่าเนี่ยเทคโนโลยีของชาว khaenri'ah เนี่ยค่อนข้างก้าวไกลมากนะครับก็จะมีทั้งแบบมีจอจอมีอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆเห็นไหมเนี่ยครับมันค่อนข้างวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ครับแน่นอนมันจะต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อนอ่าดังนั้นไอเอโซไซต์เนี่ยก็คือมีหน้าที่ในการจ่ายพลังงานให้ไอไอพวกนี้นะครับอ่ารวมถึงตรงนี้อีกนะครับอ่าเห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นเตาแบบเตาพลังงานขนาดใหญ่ที่แบบสามารถจ่ายพลังงานให้ทั้งโรงงานได้นี่เห็นไหมนี่ก็จะเป็นระบบป้องกันตัวเองเนาะเป็นที่เอาไว้ใช้ฝึกซ้อมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับใช้พลังงานไฟฟ้าหมดโคตรเท่ผมบอกเลยครับ khaenri'ah นี่คือเจริญแต่อย่างที่บอกครับสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีไอ้ก้อนพลังงานแบบนั้นแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ยังไม่วายครับพวกเขาก็ยังต้องการพลังงานที่มันมากกว่านั้นเพราะว่าถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นในเอโซไซต์มันก็ไม่สามารถที่จะใช้พลังงานได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดีถูกไหมเขาก็เลยไปเจอพลังงานแบบหนึ่งมา นะครับไปเจอพลังงานแบบหนึ่งมาตรงนี้ขอย้อนคำพูดของตัวเบาะแสแรกหน่อยนะครับเขาบอกว่าไม่สามารถอ้าแขนไม่ไม่สามารถห้ามให้แบบราชาอ้าแขนรับความบาปได้ใช่ไหมไอ้พลังที่ไปเจอนั่นแหละครับก็คือพลัง Abyss นั่นแหละผมเชื่อว่านี่แหละครับคือพลังใหม่ที่เขาไปเจอมาอ่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอ่าเป็นพลังใหม่ที่ไปเจอใช่ไหมผมเดาว่าอาจจะไปเจอเข้ากับคริสตัลนี้ทำไมถึงคิดว่าไปเจอเข้ากับคริสตัลนี้เพราะว่าจากบันทึกตรงนี้ครับมันมีการบอกนะครับว่าชาว khaenri'ah เนี่ยน่าจะบันทึกเอาไว้ว่าน่าจะไปเจอพลังรูปแบบใหม่มาถูกไหมแล้วถ้าเกิดเราไปเจอเศษหน้าบันทึกที่สาบศูนย์สองเนี่ยเขาก็จะพูดถึงคริสตัลนะครับถึงแม้ว่าตรงนี้จะไม่ใช่ชาว khaenri'ah แต่ผมว่าไอ้คำว่าคริสตัลเนี่ยน่าจะถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือนั่นแหละนะครับมีความเป็นไปได้สูงมากครับที่ไอ้คริสตัลเนี้ยมันจะมาโผล่ให้ชาว khaenri'ah ตอนตอนนั้นน่ะรู้อยากได้พลังที่มากกว่านี้เหรองั้นฉันมีพลัง Abyss ต้องการจะใช้ไหมอารมณ์ประมาณนั้นทีเนี้ยพอชาว khaenri'ah ได้พลังมาใหม่เนี่ยมันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเว้ยทุกคนเห็น Rune Guard ไหมครับตอนแรกอะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าไอเนี่ย มันใช้ในการให้พลังงานต่างๆนะครับให้พลังงานไฟฟ้าต่างๆนานาใน khaenri'ah แต่ไม่ใช่แค่ khaenri'ah เท่านั้นเว้ยมันให้พลังงาน Field Tiller ด้วย Rune Guard มีอีกชื่อหนึ่งว่า Field Tiller เห็นไหม Exocite เนี่ยมีแบบความสามารถในการให้พลังงานแล้วก็ใช้ผลิต Field Tiller ด้วยนั่นเองครับดังนั้นอ่ะจึง assume ได้ว่า Field Tiller ในตอนแรกก็ใช้ Exocite เหมือนกันแต่หลังจากที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของการใช้พลังงานเนี่ยครับ Field Tiller จากการที่ใช้ Chaos อ่าไม่ใช่ดิใช้เอ่อ Exocite เป็นแหล่งพลังงานเนี่ยก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Chaos Core เว้ย ทุกคน ทุกคนจำได้ไหมครับว่า Chaos Core เนี่ยมันจะมี Chaos Core อันหนึ่งของ Rune Golem คืออันนี้จำได้ไหมเป็น Chaos Core อันใหญ่ถ้าเพื่อนๆยังจำเนื้อเรื่องตรงส่วนนี้ได้ครับรากต้นไม้ในซูเมรุเนี่ยมันมาดูดซับพลังงานจาก Chaos Core อันนี้จึงทำให้ป่าเกิดอาการป่วยเพราะอะไรเพราะว่าใน Chaos Core เนี่ยมันมีพลังของ Abyss ยังไงล่ะมันยังเท่ากับว่านี่แหละครับที่เป็นพลังงานที่ตัวของชาว khaenri'ah เนี่ยเอามาใช้ท่านจอมพลที่เคารพแน่นอนฉันรู้ดีว่าเป็นเพราะล่วงรู้ความลับเหนือสวรรค์ทำให้เสาหลักทั้งสี่ของอาณาจักรรุ่งเรืองอย่างที่เคยเป็นอยู่ในปัจจุบันและเทคนิคกลไกเท่านั้นที่สามารถทะลุพันธนาการแห่งกลไกของโลกได้แต่ในด้านของเทคนิคนั้นก็ยากที่จะเรียกว่าสมบูรณ์แบบมันจึงกลายเป็นว่าสิ่งที่ชาว khaenri'ah รู้ก็คือความลับของการนำพลัง Abyss มาใช้ได้แต่มันไม่สมบูรณ์แบบมันเอามาใช้ได้ไม่สมบูรณ์แบบเว้ยก็เลยแตกถึงแม้ว่าพลังมันจะมีอำนาจมากมายแค่ไหน นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีอำนาจมากมายแค่ไหนก็ตามแต่ครับแต่พลังอ่ะพลังที่มันมันมันเป็นอย่างเงี้ยครับมันมีดาบสองคมเสมอพลัง Abyss มันก็เลยทำให้เกิดการล่มสลายขึ้นของ khaenri'ah เว้ย นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไม khaenri'ah ล่มสลายอธิบายได้เป็นฉากๆแบบนี้เลยนะครับเออเพราะว่าไปเจอตอนแรกมีพลังงานที่ใช้เองอยู่แล้วแล้วไปเจอพลังงานใหม่นะครับแล้วคนในประเทศก็คิดว่าพลังงานที่เอามาใช้เนี่ยมันดีกว่าเดิมแล้วก็เรียกได้ว่ามั่นหน้าแล้วกันมั่นหน้าว่ามันสามารถที่จะควบคุมพลังได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันควบคุมได้ไม่สมบูรณ์แบบไงมันก็เลยทำให้ประเทศของมันเนี่ยพังเว้ยตอนนี้เนี่ยพอดูมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยผมเลยสงสัยครับว่าสวรรค์ผิดอะไรณตอนนี้นะทำไมมันถึงโกรธสวรรค์มันน่าจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ที่มากกว่านี้เว้ยเพื่อนๆเพื่อนๆลองคิดดูนะตอนแรกอ่ะเรามีมุมมองที่ว่าเฮ้ยอาคอนทั้งเจ็ดเนี่ยแม่งไปมันจะเป็นยังไงว่าเออมันอาจจะแบบเป็นคนเลวแบบโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่าแต่มันก็ make sense ดีแล้วครับการที่อาณาจักรล่มสลายแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ไอ้พลังเหล่านี้มันหลุดออกมาจาก khaenri'ah ครับมันก็ต้องไปไปผนึกอ่ะถูกแล้วล่ะนะครับมันต้องไปผนึกถูกแล้วล่ะ